มาแอบดูปังน้อยกันครับ สวยอยู่ไหนลูก ไหน อุ้ย แม่เห็นหางหนูไหม หางใครสวยลูก ไหน แรงๆลูกแรงๆ แม่ไม่เห็น กระดิกแรงๆสิลูก ไหน ปังน้อยนอนเล่นนะครับ แม่นุชไปทำงาน วันนี้คนไข้เยอะ แม่นุชไปเช้าเลย พ่อปังก็ไปทำบุญตอนเช้าใส่บาตร หนูนอนเล่นอยู่คนเดียวนะคะ ไหนหางสวยๆลูก ไหนกระดิกให้แม่แม่ FC ดูสิ ปวดวันนี้อารมณ์ดี โชว์หางใหญ่เลย ปังเอ้ย ปังอยู่คนเดียวเหรอลูก ไหน หาของเล่นเจอหรือยัง ปังน้อยเขาจะมีของเล่นนะครับ มีถุงพลาสติก แม่นุชจะมัดให้ มัดให้แล้วก็น้องก็จะเล่นนะครับ นั่นแหละของเล่นของปังน้อย ไหนเวลาพ่อแม่ไม่อยู่ปังน้อยอยู่ยังไงนะ ในห้องคนเดียว ดูซิของกระจัดกระจายเต็มห้องเลย มีเสียงโต้งเป็นเพื่อน ปังเอ้ย หลับแล้วเหรอลูก อ้วง อ้วงหลับหรือยัง น่ะ แน่ แน่ โชว์หางใหญ่เลยได้ยินเสียงพ่อ ไหนหางสวยๆอยู่ไหนลูก อุ๊ย อุ๊ย หางสวยๆอยู่ไหนนะ ปังเอ้ย ปังปัง ปังปังเอ้ย ปัง ทักทายแม่ๆหน่อยลูก เอาแต่นอนอ้วนหมดแล้วนั่นน่ะ ตอนเย็นไม่ต้องลงไปรอพ่อนะลูกนะ เล่นอยู่ในห้องนะ เดี๋ยวคนใจร้ายจับไปอยู่วัด นอนเล่นอยู่ในห้องนะลูกนะ เดี๋ยวตอนเย็นพ่อว่างพ่อจะรีบมาหา คนเก่งนอนนะลูกนะ เดี๋ยวพ่อซื้อตุ๊กตาไปให้ หนูจะได้มีของเล่นนะลูกนะ นอนอย่างเดียวเลยครับ ถ้าอยู่ในห้อง นานๆจะลุกกินที แต่วันนี้คงไม่ลุกกินนะคะ พ่อเห็นบอกว่าเมื่อคืนน้องอ้วก ไม่รู้น้องอ้วกเพราะอะไร สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะพาปังน้อย เอ้ยไม่ใช่สิพาแม่ๆมาแอบดูปังน้อยอยู่คนเดียวว่าเขาทำอะไร นี่แหละครับ ก็นอนเล่นอยู่คนเดียวในห้องแบบนี้แหละ สวัสดีแม่ๆก่อนลูก ปังเอ้ย ปัง ลุกมาสวัสดีแม่ๆก่อนลูก สวัสดีค่ะ ปังน้อยจะนอนแล้วนะคะ